สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่เกาะสิห่อข้าวตดหมานี่ได้ฮากมานี่ มาเบิ่งตินี่ ตากไว้แต่ปีกายนี่ก็มี ตัวดำๆ นี่ ขุดมาหว่านก็มี เฮามาข้าวแล้วนี่ เฮาเตรียมอุปกรณ์ เฮาตำซะก่อน เฮาจั่งสิแซ่เอาหน้ามันหอม ข้าวก็สิตำใส่ครกนี่แหล้ว ก็ฮ้อนเอา คันใส่แป้งมันแหลวโพดนี่ เพิ่นว่ากินดีท้องดีไส้ เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 มา เพิ่นพากันเฮ็ดผู้เฒ่าผู้แก่ เดี๋ยวเตรียมฮากตดหมาตำแล้วก็แช่น้ำไปแล้ว นี่ข้าวเฮาก็มาเอาข้าวเหนียวเอา เฮาบ่ได้ใส่แป้งข้าวเหนียวดอก เฮาตำเอา มันละเอียดแฮงบ่แซ่บตัวนั้น บ่ใส่ของปั่นดอก ตำเอานี่แหละ เอาแฮงเฮานี่แหละเฮ็ดเอา อยากสำบายหลาย คอยเฮ็ดคอยทำกินเอา หอมๆ ดีท้องดีใจ ข้าวเฮาก็เตรียมแล้ว เอาซึ่งไม้แม่เลยเด้อ โอ้โห นี่ๆ น้ำตาลใส่หลายบ่ได้ เฮาใส่น้อยหนึ่ง เอาสะบางขาวมาให้ใส่ ใส่มะพร้าวนี่เด้อหั่นนะ สิฮ้อนอันนี้ลงบัดนี้ คันโพดมันก็สิโพด น้ำมันก็สิบ่ทนตำข้าวใส่อีกนี่
ซึ่งเนื้อตดตึ้งลุ่ม
ซึ่งเอาถ่านมัน นี่ฮะ สีน้ำตดหมาเลยนี่ ฮากเพิ่น ฮากแต่ปีกาย ตัวขาวๆ ฮากปีนี่ ขุดมาหว่านนะ ใส่แค่นี้ซะก่อน คันโพดมันสิบ่ทนตำใช่ไหม ถ่านมันสีแปลก หอม ใส่อีกหน่อยหนึ่ง ฮากตดหมาภาษาไทยจะว่าอีหยังบุ โอ้ อย่าลืมติดตามเด้อ สิเอามาให้เบิ่งเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะ แนวหามาได้ หานำบ้านนำเมืองเฮา อย่าบ่ได้ไปหันใจห่วมหูดังไผดอก ลูกหลานผู้ลางคนก็ว่าให้พ่อใหญ่อ้วนมานำแหน่ มานำแหน่ จักเสียใจเราก็ภาระหน้าที่เราคือกัน นี่ก็ลูกหลานข่อยมาเปิดช่องให้เนาะ ช่องฮักอีสานบ้านเฮานั่น ก็เป็นลูกเป็นหลานข่อย เขาก็เป็นลูกเอื้อยข่อย เขาก็มาหารายได้หรือว่าหาจั่งใดเดี๋ยวอยากให้น้าเฮ็ด ยามเขามาเฮาก็ร่วมโตกัน ผู้ลางคนก็ถามหาว่าช่องฮักอีสานไปไส ตีไก่มาวนกล้องละนี่ ก็ว่าไป เขาก็มาหน้าที่เนาะ อยู่คนละบ่อน ยามมาเยี่ยมมายาม เขาก็ร่วมโตกันกับยายเกาะ พ่อใหญ่ถิน ยามเขาบ่อยู่เขาเปิดช่องไปให้ บ่ได้ผิดได้พลาดกันหยังดอก เขาเปิดให้ซื่อๆ นี่ล่ะลูกหลานบางคนก็ว่าอยากให้เปิดช่องอยากให้เปิดช่องมันแม่นดังน่ะแยก แล้วก็เอิ้นหาพ่อใหญ่อ้วนเอิ้นหากะตั้งแต่เฮาอยู่กับพ่อใหญ่ถินก็ยังบ่ได้ร่วมโตกันเนาะเฮือนเดียวกัน เราก็ไปเวียกแม่ก้อยอยู่นี่ก็ให้ลูกถ่ายให้เฮ็ดให้ เฮ็ดหาเล่าซ้ำเล่ามาจังซี่ล่ะลูกหลานให้เข้าใจสุผู้สุคนเด้อ บ่แม่นว่า สองหาอีสานเนี่ยอาศัยพ่อใหญ่อ้วนจังสิดังหรือว่าสองแม่กอพ่อถินในอีสานบ้านเฮาสิอาศัยพ่อใหญ่อ้วน จังสิดัง คันว่าเราดัง เราก็ซุมหมู่เว้าก็คือว่าเราไปเปิดช่องให้เรา บ่ได้สร้างเราเด้อนี่เด้อคือถามมาก็ตอบไป จะสิเว้าให้ความบ่ม่วน คนทุกคนต้องการความม่วนซื่นก็ติดตามก็ติดตามก็บอกไปบ่แม่นสิถามหาทุกคลิปทุกคลิปมันก็บ่แม่นแนว เพราะว่าคนทุกคนต้องหากินหาอยาก เอาเท่านี้ละ เรื่องพ่อใหญ่อ้วนก็ดีแล้วยังมีชีวิตอยู่หรอก ลูกหลานเบิ่งอยากเบิ่งหยังก็บอกเมียขอมาเด้อคันพอหาให้มาเบิ่งได้ก็เรื่องตัวนี้ตัวเหลือนี่จะไปใส่ตู้เย็นไว้นี่ หากมันนี่ก็สิเอาออกตากแดดไว้ แห้งเก็บไปเฮ็ดอีก โอ้ย นี่แหละ หลานก็นอนบ่ได้ไปโรงเรียน เขาไปแข่งขันอิหยังบ่ป.6ครูเพิ่นก็ได้หยุดให้ พอหนึ่งนั่นยังกวยอูอยู่ <laughs> ตกลงไปเฮาก็เอาไปนึ่งสุกอยู่ เตี้ยไก่เคียลงเบิดล่ะจักไปไสคนก็ได้ กล้องสิตกเชอะ ชาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ห้วย ก็หวาน น้ำตาลไม่แม่คนสิอีกแน่มันหวานอีกน้อยนึง หวานหลายเพิ่นก็ว่ามันแหลว ห่อนี่ก็ต้องกับเตรียมทานน้ำมันพืชไว้แล้วล่ะนี่ ดังไฟไว้ในเด้อข้างซึ่งไปโลด เอามะพร้าวไข่ใส่กันโลดนั่นล่ะ มันบ่แม่นขนมหมกหรอกเฮาเฮ็ดข้าวตดหมายำไปเฮาก็ห่อมะพร้าวห่อหยังไปโลด เห็นไหมความคิดของเฮา เออ มันแบบนี้จังสิเนียน หอมมะพร้าวก็ได้ มะพร้าวน้ำหอมบ่ นี่คนสาวใส่กันโลด กินดีท้องดีใสเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องแต่โบราณโบราณเพิ่นเว้าเนาะ คือสิพากันจักอีดอกข้าวตดหมา ห่อแล้วมะพร้าวเฮาก็เอาลงใส่กันนะ ไว้หลานนำพร้อม ข้าวตดหมาเพิ่น เฮ็ดข้าวโป่งก็เอาใส่คือกันว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ก็เฮ็ดบ่เป็นข้าวโป่ง ข้าวโป่งกับข้าวแผ่นนั่นล่ะ ดังไฟแล้วบ่ติ ใบตองบ่ยุบปานใด มื้อเช้านี่ หอมเวลากิน เนี่ย ถ้าผู้มักดอกว่า มันสิมีรสชาติหวานของเขาเอง กินเฉพาะโต โอ้ย มันก็บ่อยากอยู่เนาะ ข้าวอ่อน ข้าวแก่ก็ใส่ได้ ผู้ลางคนก็เฮ็ดเป็นไส้คือขนมหมกเฮานี่ ขนมเทียนนี่ แต่ว่าก็คนใส่กันโลด โอ้ ยุงบ่ มาหน้าไปได้ก็ยุงนำหมด ฝนก็บ่ตกดีปานใด ตกพอปล่อยๆ นี่ โอ้ย ปวดขา หลานก็พอหลานอยู่ หลีมากกะแล่นมานำพวก ทุ่มให้นำกะตะเพิด คนหนึ่งน่ะยังนอนอุ้มให้กล้วยอยู่ โอ้ย ท้องแตก ท้องแตกกะทิ้ง เอาไหม ตองบ่อยู่ เป็นตาติดตอง น้ำมันบ่หลาย โอ้ย ข้าวหมูทั้งมันดาเว้ยบ่
ถ้านึ่งมันสุกนะครับพี่น้อง มาเบิ่งตอนสุกกันนะครับบัดนี้
เอา เปิดเบิ่งสุกแล้วล่ะลูกหลานบัดนี้ ตดหมามันตดคน นี่ กินกับดีเซลใกล้สิเบิดละ น่าดีเซลเนาะ ถ้ากินแซ่บอยู่วะ น่ะ แซ่บดีเซลวะ อ่ะ อ้าว ดีเซล เดี๋ยว เดี๋ยว ว้า แซ่บ หอม หมอนเย็นมันเลยเหนื่อยอยู่ แซ่บขนมโบราณ เอาใส่อิหยังก็ เอาช้อนไม่เล็ดเตี้ย พริกบ่ดี เนี่ย ดีท้องดีไส้ได้พ่อแต่แม่เฮาก็แนวแล้ว มันบ่เย็น ผู้ลางคนเอาแป้ง เขาขายปิดดีนะติ แต่ว่ามันแล้ว ดีเซล ครับตัว หอมมะพร้าวน้ำหอม แซ่บ ฝนก็บ่ตก ครึ้มอยู่ มากินตดหมา ว่าจะเอาตดคนให้ดีเซลกิน กินอยู่บ่ <laughs> คนโบราณก็จังจัก ผู้ลางคนเกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็จักคือกัน มันเย็นเลยยำ บ่ได้เปิดผ้าเว้ย หวาน มันสิหวานเองมัน ยังอยู่ ทำไมสิหาแนวใดล่ะมาให้ลูกหลานได้กินได้เบิ่งนำกัน ต้มกบใส่ผักกะแยงบ่ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะลูกหลานเด้อ ติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆ บ่ดังแฮงดอก เอาพอดีพองามนี่ล่ะ ให้บ่ขาดลูกขาดหลาน ติดตามตลอดเด้อลูกหลานเด้อ มีความสุขความเจริญจ้า